สวัสดีค่ะทุกคน เรายังอยู่กันในเกม Party Animal รอบนี้เราจะเล่นโหมด เอ่อ อ่านว่าอะไรวะ Snatch Squad
Okay.
เป็นโหมดแบ่งทีม แล้วก็ไปแย่งเยลลี่เพื่อทำคะแนน รอห้องนานนิดนึง เฮ้ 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 เมื่อกี้มีกี่คนอะ แล้วแบ่งทีมยังไงวะ อ้าว ทำไมเราอยู่คนเดียวอ่ะ อ้าว แล้วฝั่งนู้นมีสองคนเนี่ยนะ ขี้โกงจัดๆ เอาวะ ถึงคนเดียวก็ เราต้องปฏิบัติ ปฏิบัติการฉกเยลลี่ก่อน มา นำไปก่อน สามศูนย์ หก หกเลยวะ ก้อนละสามคะแนน เยลลี่ก้อนเล็กก้อนละสามคะแนน เฮ้ย เฮ้ย มันเอาเยลลี่อันใหญ่ไปแล้ว ไม่ ไอ พวกนายมีสองคนนะ พวกนายขี้โกงว่ะ แล้วเราจะสู้ยังไงล่ะเนี่ย ปล่อยนะอีแม่ ตัวนี้ของฉัน เออเออติด เออไป ดูมันแท็กทีมกันดี หน่อย คิดว่าจะยอมแพ้เหรอ อะอะโดนลุมแล้ว ไม่ไม่ไม่ เออ ขึ้นตรงนี้ได้เปล่าวะ นี่ เอาไปสองอัน สองอัน เออ จับยากหน่อย อันหนึ่งก็ได้ โยนโยนได้ไหม อีจะขี้โกงก็ไม่ได้ มันมีสองคนน่ะ ศักดิ์ศรีของโอ้ยแล้วนี่มันได้เยลลี่อันใหญ่ไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเยลลี่อันใหญ่มาแล้ว อันนี้ต้องเป็นของเราเอ้ยไม่ มันเห็นแล้ว ไม่นะ ไม่นะอีเมลอย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน ไอ้จะเอาหมีอ่ะ <laughs> มันลงมา
Nope.
ไม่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  มันเออ มาอย่าเปิดนะ อย่าเปิดนะ มาไม่ไม่ได้เด็ก โอ้ยล่วงไปเลยอีเมลสมน้ำหน้า หาตัวช่วยก่อน สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ก็ต้องใช้ตัวช่วย <laughs> ไม่ซุปเปอร์ไซย่าแล้ว ต่อยต่อยให้หมดต่อยให้หมดต่อยให้ร่วงไม่โดนวะต่อยให้ร่วง มาอีเมลอีเมล นี่ทำไม่เยอะ แปดสิบหกคะแนนแล้วทำไงดีวะ เอาเม็ดเล็กก็ได้วะเม็ดเล็กเม็ดเล็ก ไปไปทีละเม็ดนี่แหละ ตัวใหญ่ คนโลภ ไปนัวกันอยู่หลังกำแพงแล้ว เม็ดเล็กก็ได้เม็ดเล็กก็ได้อย่ามายุ่งกับฉันเลย ให้ฉันได้ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีเถอะถึงพวกนายจะมีสองคนก็เถอะนี่อย่าจะมาแย่งอีก เม็ดเล็กมันก็เอาเว้ย ขี้งกจริง ไม่วิ่งมาทำไมอย่าตามมา อย่าตามมาไปอยู่ฐานตัวเองสิเอา มาแย่งคันโยกยิ้มแย่งแย่งคันโยกเฮ้ยดูมันจะทิ้งมันจะทิ้งลงรูให้ได้เลยเว้ย ไม่ไรแหลก ไม่ได้แหลกไม่ได้แหลกมียุ่งกับฉัน นิดหน่อยนิดหน่อยก็เอาไม่เปิดวะเปิดเด้เฮ้ย อะไรก็ไม่สนใจ เอาใหม่เอาใหม่ เปิดเด้ Open Sesame สามคะแนนนี่มันยากลำบากแท้ๆ เฮ้อ เฮ้อ ทำไมคะแนนเพิ่มวะ เอ๊ะ คะแนนเพิ่มเฉย อย่างวะ มานี่ มานี่ ไอ้ที่ ยื้อจัง ทำไมมันไหลมาแปลกๆวะ เอ้า ฮะ ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พวกเขาเอาพวกเขาเอามาใส่ฐานเราเหรอ What? เฮ้ย อยู่ๆก็เป็นคนดีขึ้นมาซะงั้น เดี๋ยวเสียศักดิ์ศรีชิบหายเลย ไม่ไม่ พวกนายอย่าทำอย่างนี้นี่มันหยามศักดิ์ศรีกันเกินไปแล้ว พวกนายต้องชนะเจพวกนายมีสองคนพวกนายจะแพ้ได้ยังไงเรามืดอีก ไม่ พวกนายต้องชนะ ฉันจะไปยอมให้พวกนายแพ้เด็ดขาด พวกนายจะแพ้ได้ยังไง เอาตัวใหญ่ไปตัวใหญ่ก็ชนะแล้ว เฮ้ยเอามาไม่ไม่ไม่เราจะไม่ไปทางนั้นเอามาทางนี้ เอามาทางนี้ไม่เอามาทางนี้พวกนายอย่าทำอย่าง พวกนาย พวกนายทำให้เรารู้สึกเสียศักดิ์ศรี ไป ไม่ไปไปไปอีแมว ไม่ ชนะเลย มาที่สุด ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะ